ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ แม่ครัววังนาคาก็ทำบายศรีปากชามนะคะ ถวายปู่ย่านะคะ พร้อมทั้งเย็บขันเทพนะคะ ขันเทพก็มีขันห้า ขันแปด ขันเก้านะคะ สามชุดนะคะ แล้วก็เตรียมคำหมากคำพูเนาะ แล้วก็ขันห้านะคะ อันนี้ก็คือแต่งขันห้า นี่คือขันห้านะคะ ขันห้า ก็จะมีเราทำเป็นกรวยเนาะ เย็บดอกไม้ขาวสองคู่นะคะ แล้วก็เทียนขาวนะคะ หนึ่งคู่ ใส่ไปในกรวยนะคะ ทั้งหมดห้ากรวยนะคะ ห้ากรวย เทียนขาวห้าคู่ ดอกไม้ขาวห้าคู่นะคะ จะใส่พานนะคะ เพื่อที่จะถวาย เพื่อขอขมากรรมนะคะ ขอขมาสิ่งที่เราได้ทำผิดพลาดไปนะคะ แล้วก็คำหมากคำพูนะคะ บายศรีปากชาม เปิดทรัพย์รับโชคหนึ่งคู่นะคะ อันนี้ก็เพิ่งได้เย็บเสร็จเนาะ ก็พวงมาลัยไปไหว้ปู่ย่านะคะ ก็เหลือแต่ผลไม้เนาะ ก็มีผลไม้เราก็จะมีแตงโมกล้วยนะคะ ก็เตรียมพร้อมนะคะ ลงไปไหว้ปู่ย่าคืนนี้นะคะ เย็นนี้กินข้าวกินปลาเสร็จเนาะ อาบน้ำอาบท่าเตรียมสวดมนต์ก็พร้อมทั้งถวายของนะคะ ถวายเทพ ถวายครูบาอาจารย์เนาะ แล้วก็สวดมนต์ วันนี้เราจะทำการไปสวดมนต์ที่ศาลากลางน้ำนะคะทุกคน เราจะไปสวดที่ศาลากลางน้ำนะคะ ก็เดี๋ยว ถ้าไงเดี๋ยวก็คือแม่ครัวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศยามเย็นเนาะ ยามแลง ผู้ใดหมานไหมเนาะ ฮานอยวันนี้ ฮานอยนะคะ กับข้าวรายวัน เมื่อกี้ก็แม่ครัวก็ได้ไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ซื้อเยอะเนาะ ก็ได้ห้าบาทนะคะ เข้าที่ อะไรนะแปดหนึ่งนะคะแม่ครัวจับสามเจ็ดหนึ่งสามตัว นะซื้อเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง ก็เลยได้นะคะ ก็ได้เป็นค่ากับข้าวค่าปลาทูป่นเนาะ อันนี้ก็รอบต่อไปยังไม่ทันได้ดูว่าออกอะไรเนาะ ค่ะ แม่ครัวก็ไปนอยมัดรวมนะคะวันนี้ กับข้าวรายวันสามรอบ นะ รอบแรกก็ได้ไปแล้ว รอบแรก ก็ให้ชมบรรยากาศเนาะ เงียบวันนี้แต่อากาศก็อบอ้าวเหมือนฝนจะตกก็ไม่ตกเมื่อกี้ก็ลินลินมานิดนึง บริเวณโดยรอบเงียบสงบเนาะยามเย็น เงียบมาก มีแต่เสียง จักจั่น แล้วก็นกเขา นะคะตีห้าก็มีเสียงนก ประมาณตีสี่นะตีสี่ก็มีเสียงนกเขาร้อง ให้รู้ว่าตีสี่ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็บัวก็ ไม่มีไม่บานจะบานช่วงเช้าเช้าสายๆสามสี่โมงเช้าเนาะ ตอนนี้ก็ หุบหมดแล้วดอกบัว ค่ะก็เดี๋ยวแนวทางประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ใครที่จะข้ามโขงเนาะ ใครที่จะข้ามโขง ก็ อ่าก็ผิดพลาดนะเมื่อคืนนี้ อ่าซื้อเจ็ดหนึ่งเอ้ยซื้อแปดหนึ่งออกเจ็ดหนึ่งก็ บหมาน แต้มเดียวนะคะ ก็เอาใหม่เนาะ ลาวพัฒนานะคะ รอพัฒนา ประเทศเพื่อนบ้านใครที่อยากข้ามโขงนะคะใครอยากข้ามโขงก็ ก็ติดไว้เนาะติดเบิ้ลติดเบิ้ลรูดเบิ้ล ช่วงนี้ก็คือเลขเขาจะแบบมีหาม อย่างเมื่อคืนนี้ก็ เจ็ดสามเจ็ดเนาะวันก่อนเจ็ดสามเจ็ดก็เป็นสี่สี่หกก็จะเบิ้ลหน้าเหลือแต่เบิ้ลหลังยังไม่ทันเบิ้ลเนาะ ก็ให้ติดรูดเบิ้ลไว้แล้วกันทุกคน นะคะ วันพุธนี้เนาะ รอพัฒนา วันพุธ แม่ครัวก็ ให้รูดเบิ้ลแล้วกันนะคะ ยังไงก็ต้องต้องมีต้องมา เบิ้ล ใครชอบเบิ้ลก็เบิ้ลเนาะ แต่แม่ครัวก็มัก หนึ่งหนึ่งเนาะถ้าเบิ้ลถ้ามีเบิ้ลนะก็ติดหนึ่งหนึ่ง หนักตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นหนึ่งหนึ่งรองลงมาก็สี่สี่นะคะ ก็ที่ผ่านมาก็คือก็ฝันฝันอย่างแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ รัฐบาลไทยแม่ครัวก็ จัดไว้ที่ แม่ครัวฝันเห็น พ่อของแม่ครัวที่ท่านเสียไปแล้วเนาะท่านอายุเจ็ดสิบสามนะคะท่านอายุเจ็ดสิบสาม ฝันเห็นทั้งลุง ลุงก็ตอนที่ท่านเสียก็หกสิบสี่นะคะซึ่งออกลาวพัฒนาไปแล้วนะคะออกประเทศเพื่อนบ้านไปแล้วหกสี่สี่หก แต่แม่ครัวก็ไม่ได้ซื้อแม่ครัวกะว่าจะเอาไป รัฐบาลไทยเนาะ ก็ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะก็แม่ครัวก็เล่าถึงความฝันเนาะก็ฝันเห็นทั้งลุงทั้งพ่อเนาะ ก็เขาเป็นเพื่อนกันนะเคยอยู่เคยบวชอยู่ กับหลวงลุงที่สุพรรณบุรีนะคะพ่อเป็นคนสุพรรณ ก็ฝันเห็น ก็เลย อายุของพ่อก็บอกกับ เอฟ ซี เนาะในคลิปนี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ก็อยู่ในวันที่ สิบ นะคะวันอังคารที่สิบนะคะซึ่งเมื่อคืนนี้เป็นวันโกนเนาะวันโกน แม่ครัวจะฝันวันโกนกับวันพระก็ฝันเห็นพ่อกับลุงนะคะ ก็ลุงก็อายุหกสิบสี่ตอนที่ท่านเสียนะคะประมาณหกสิบสี่ส่วนพ่อของแม่ครัวนะคะก็เจ็ดสิบสามปีนะคะตอนที่ท่านเสียนะคะอยู่ระหว่างเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามนะคะก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะอชอบกระจัดขัดก็ผ่านแต่แม่ครัวจะไม่เขียนนะคะจะไม่เขียนลงนะคะ ถ้าใครที่ติดตาม เอ่อ เอ่อช่อง YouTube นะคะก็ อาจจะได้เห็นนะคะอาจจะได้เห็นอ่า อาจจะได้เห็น อืมก็ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะฝากติดตามช่องแม่ครัววังนาคาด้วยค่ะด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะคะถึงจะมีผู้ติดตามยังไม่หลายแต่ผู้ติดตามที่เข้ามาติดตามคนแรกนะคะแล้วยังไม่ทิ้งกันนะคะก็ขอให้ได้โชคหมานๆเด้อสักวันสามตัวต้องแตกแน่นอนแม่ครัว กล้าเอาหัวเป็นประกันนะคะว่ายังไงปู่ย่าท่านต้องเมตตานะคะก็ให้กดติดตามนะคะกดติดตามช่องแม่ครัวนะคะไปเรื่อยๆกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะโชคลาภร่ำรวยนะคะสาธุสาธุ